จักเม็ดนั่น
มันก็ได้21 เมตร
21 เม็ด อ๋อ 21 เม็ดนี่มีฮูน้อยบ่คือฮูใหญ่ ฮูใหญ่ลงเลยบ่
ฮูใหญ่นี่ มันก็ได้10 ปลาย
เออ
ฮูน้อย21
อ๋อ
เพราะว่ามันเจาะมาลงต้องได้เจาะฮูน้อยลงก่อน
อืม
เมื่อนั้นเพิ่นมาเจาะเฮาก็บ่ได้มานำดอก
ผู้หนึงหั้นนะมา
เจ้าก็สิคุ้นอยู่ดอก
แม่น
เบิ่งหน้าก็ยังบ่ฮู้แหล้วเนาะ
แม่นแม่น
สีบ่
ข้อยก็ลืมชื่อเราเลย
เราสิ ผู้ไทยดอกเราว่าผู้ไทยดอก แม่นบ่
กับคนใหม่ได้ผู้หนึ่งน่ะ ผู้หนึ่งน่ะคนใหม่ แต่ว่าคนใหม่ยังบ่อยากเป็นปานใดเราว่าผู้หนึ่ง <laughs>
มือทันดังๆออกมาจัง เปลี่ยนเสียมใหม่แล้วว่าเกี่ยวขาด
เออ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะ ปัจจุบันสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะ V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเกิดข้อผิดพลาด ในการเจาะน้ำเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าบ่แล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ บ่แล้วพี่น้องไอ้เครื่องเพิ่นเพเนาะเพียงเนาะ เครื่องเจาะเพิ่นเพมันแข็งแฮงเพิ่นว่าเนาะ เจาะบ่ได้เจาะลงบ่ได้แล้วก็ มีแต่ว่าสิเป็นมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อหน้า มื้อนี้บ่รอดแล้วเก็บเครื่องกลับโอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงได้จักเม็ดนั่น
มันก็ได้21 เมตร
21 เม็ด อ๋อ 21 เม็ดนี่มีฮูน้อยบ่คือฮูใหญ่ ฮูใหญ่ลงเลยบ่
ฮูใหญ่นี่ มันก็ได้10 ปลาย
เออ
ฮูน้อย21
อ๋อ
เพราะว่ามันเจาะมาลงต้องได้เจาะฮูน้อยลงก่อน
อืม
เมื่อนั้นเพิ่นมาเจาะเฮาก็บ่ได้มานำดอก
ผู้หนึงหั้นนะมา
เจ้าก็สิคุ้นอยู่ดอก
แม่น
เบิ่งหน้าก็ยังบ่ฮู้แหล้วเนาะ
แม่นแม่น
สีบ่
ข้อยก็ลืมชื่อเราเลย
เราสิ ผู้ไทยดอกเราว่าผู้ไทยดอก แม่นบ่
กับคนใหม่ได้ผู้หนึ่งน่ะ ผู้หนึ่งน่ะคนใหม่ แต่ว่าคนใหม่ยังบ่อยากเป็นปานใดเราว่าผู้หนึ่ง <laughs>
มือทันดังๆออกมาจัง เปลี่ยนเสียมใหม่แล้วครับว่าเกี่ยวขาด
เออ
ไม่มันผลิตนะ
มีอัน แต่ตัวเพิ่นมามื้อนั้นแล้วเขามาเจาะแต่ละหน่วยนำนี้ บ่ได้ปกติสิเป็นสองมื้อแล้วก็มาเจาะ มีแต่เพิ่นมามื้อนั้นน่ะเฮ็ดคือว่า ซำนี้เริ่มเป่าน้ำเป่าหยังสิเอาท่อลงน่ะก็ไวแท้ว่ะ หมู่มามีแต่รักสองมื้อแล้วว่ะ ประคำฟากทางฟังเบื้องนั้นแบบว่าบ่อยากไปได้ดินชายเพิ่นว่ะ <laughs> ดินแข็งนี่ใครกลัวดินชายได้เพิ่นเว้า แม่นบ่ดินแข็งใครกลัวดินชายบ่
แข็งก็แข็งเกินก็ย่อมคือกันแหละ
<laughs>
ทางมื้อนั้นมัน อยากเลิกตีถอกกระเจียมันอยากเลิก
อืม
จะมาเจาะอยู่เทิง ลักไฟอยู่ในเฮือนเรา
เออ
ไม่คู่ดอก
เอามือก่อนนั่นบ่
แม่นแหละ โดนเติบแล้ว
อ่า อัน
มาเจาะเท่าไรมา12โมงนักเรียนเลิกโรงเรียน4 โมงแลงแล้ว
อันข้างๆอันกระต๊อบน้อยหันน้ำหันหันน่ะว่ะ
แม่นแหละ
อ่า
บาดบอนง่ายครับ
เนาะ
แข็งแ
เกิดขอผิดพลาดเนาะพี่เนาะ ฮะบ่ได้มื้อนี้ก็มือใหม่พี่น้องเนาะ
บ่นี่
เบิ่งเด้อทางนั้นเด้อยันพงถึกกำแพง
ถามเราใช่
โอ้คักเนาะ
คือได้ทำ
<laughs> เครื่องงานคือเก่าแบบนี้เนาะ เฮ็ดให้งามก็งามเนาะนี่เนาะ
คือบ่ใส่หมวกละ
กระสอบนะจงไว้ให้เด้อ บางเทื่อบางทียังว่าอยากไปเฮ็ดทานขายเนาะบ่เวียงเนาะ
เออ
แม่น
โหเจ้ามามื้อนี้ก็มีแต่ข่อยสิหาเก็บถิ่มใส่รถเจ้านะ
เอาได้นั่นก็ได้บ่ก็สิเว้าได้เห็นบ่เวียงเคยนั่นนะก็สิว่านี่
<laughs> เคยเก็บเนาะ
โอ้ยว่าจะว่าบ่เวียงอยากลอยไปอันน่ะเฮ็ดทานจังได๋เบิ่ง
จองธุรกิจไว้ถ้าได้ยังคือพอบัดยามบ่มีน้ำเมือกน้ำมันเนี่ยพอได้แล่นไปเฮ็ดทานนำ
พอได้เฮ็ดทานขายบ่
แม่ พอเฮ็ดทานขายได้บ่มีเงินเติมน้ำมันมาได้ซะเนาะ เบิดเงินเนี่ยได้เดือนเริ่มเบิดได้ เริ่มสิบ่ได้มาคุมื้อเลย
ข่อยอุตส่าห์เงียบไปได้
ฮะ
ข่อยอุตส่าห์เงียบแล้วอ่ะ
บ่
เจ้าก็เป็นคือกันบ่
ข่อยกำลังไปหาซื้อจักรซื้อดาบอยู่ไปตัดพื้นดงเต่า
ใจได้เนาะ
โอ้ยใจโดนเนาะ
เอาดีเด้อเอ้ยอุดหนุนช่วยเด้อทานน่ะ
เสียมาขายให้แถวนี้แหละเฮ็ดจังได๋ซะมันเบิดเงินเติมมันน่ะเด้
อันนี้บ่เพิ่นพวกไหนไว้นี่บ่
บ่ตัดแล้วตัด
ตัด
มันปาดมันบ่ได้มันสิลงนี่มันสิแน่มันตีอยู่พุ่นโลดเลย
ลงน้ำลงใช่ไหม
น้ำใช่เลยบ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ยได้เบิ่งแล้วเนาะ เบิ่งไว้แล้วนี่
มาน้ำให้มันไล่ให้มัน มาน้ำให้มันเหนียวๆมันนะ
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยน้ำใช่ไหมวะ
เพิ่นมาเอาเงินค่าเตียงบ่อ๋อยังอันแหละ ผู้นี้บ่ เออมา ก็ข่อยบ่ฮู้มาเอาเงินค่าเตียงบ่มาหาข่อยบ่ <laughs> อ๋อ ถามเราอยู่เมื่อเช้านี่ถามลุงอยู่ว่า นั่น ท่านให้เรา
บ่เวียงว่าสิเอามา
ผู้นี้เอาให้แล้วเดี๋ยวเอ้ย
ไป
ไปบักไม้อยู่วัด ไปบักไม้วัดที่พุ่นไปซื้อน้ำมันนั่นนี่ก็ดิ
เออ
แน่เลยเขาว่าเดี๋ยวเขาก็ลงไปซื้อน้ำมันเลยไว้เติมแล้วว่า เจ๊เขามาตะลุกเลยนี่น้ำมันเบิดเด้อเอาแก้ใหม่มาลง กำลังให้หมอนั่นช้อยเขาจะไปบักไม้วัดที่ที่กัน แล้วก็เคยเนาะก็มีนะก็บ่บอก เราไปหาเอาไปหาเขา
400,000แล้ววะ
แม่นว่า
เห็นแล้วว่า400,000นะ
ติดต่อ
<laughs> จิถามเพิ่นอยู่เช้านี่คือ บ่ท้าเห็นอยู่ชุมเจ้าขับรถไถออกไปน่ะ คือบ่ท้าเอ้าว่าเฮาก็บ่จักว่าชุมเจ้ามาส่งเตียง
แม่นอะไรก็มันว่ากันนะละบอกมันก็ที่น้องก็คบกันเลยไปนี่ก็คบกันมันน่ะ ว่ายังไม่ชื่อมัน
เดี๋ยว
บักไม้เฮ็ดไม้บักเลย
เดี๋ยวสิสั่งน้ำใหม่อยากไล่อีกอยู่
แน่ว่ายากแล้วแก้ไม้เต็งเลยมันตัวนั้น
เออ
เอาไปเอา
โอเคขอบใจละลาย พี่น้องเนาะ ฮ้อน
รถตีละลายเต็มเตียง เอาวิ่งยอมลงดิไม่ยอมลง เรียนไปตี
แล้วน้องดาวน้องสวยแม่ที่ตรง
โอ้ยเหรอ
โอ้แล้วน้องดาวน้องสวยนั่น
ใส่ยังแรก
เราไม่ได้ให้ไปได้ใส่เลยให้เช้าไข่เช้าก็สบาย แล้วก็เล่นน้ำเลย
นั่นตักแม่
ไม่ว่าเพราะน้ำกับทางเรียไปที่รถไปแหละ
แล้วเนาะโทรก็โทรเลย แล้วจักคือมาเอาเนาะ
จักมาเอาพี่
มา
เขาได้พูดหลายพูดได้แต่จักน้ำแน่เหรอ
นี่แหละพี่น้องเนาะ คือเตียงน้ำเพิ่น
เห็นว่าไม่ทางหอ
คือว่าเพลงอะไรเกลื่อน
ฮะ เห็นบ่
ไม่จะอด
อ่านแท้พี่น้องเลยเนาะ
ว่ามันเลือกแบบเสื้อบันไดมานั่งของของแม่เนาะ
บ่ได้ซ้ำบ่จิเด้
บ่แล้ว
บ่
อื่นมาใหม่
มื่นเครื่อง
ไม่บ่
ปืนชูไหม
มันเป็นยังก็
หัวเจาะขาด
หัวจอมันขาดมัน
เนาะ ต้องเสือไว้แล้วบ่เนาะแล้วบ่เดี๋ยวมันเคยเห็นเนาะ
แม่น
กันเฮาไปข้ามมันคือเห็นสิแล้วแบบมัน เป็นอย่างแม่แบบ ว่าตามหลังที่แล้ว เจาะเพื่อว่า ตัวนั้นมันบ่กุ้มแม่นบ่บ่เวียง
มันไล่แต่คำเปิดทางเขียวนี่ไล่แต่ทางเขียวนี่นะตัวนั้น
โอ้
ไล่แต่ทางตัวนี้ทางช่องนี่ก็บ่ได้ แต่บัดนี้แหละสิเจาะตัวนี้แหละตัวนี้แหละสิต่อเข้าห้องน้ำเลยตัวนี้
ตัว
ตัวนั้นนะสิป้าไว้ใส่อยู่เนาะ
บ่ให้ต้องหยังเลยติ
นี่ต่อเข้าไปใส่ห้องน้ำใส่โทต่อเข้าห้องน้ำเลย
อ๋อ
กะถ้ามันฉุกเฉินกะเฮากะใส่ได้นะเฮ็ดสามทางออกมาทางนี้นำหั้นนะ มาฮอดแต่เว้นน่ะดิจังได๋ขึ้นมา
ไปอะ
เจ้า
ผมมาฮอดตั้งแต่เมื่อคืน
มาคืนนี้เลย
แม่น
อ๋อคือสมอจะมีอยู่แท้จ้ะคือบ่ตอกแตกแค่กันจังดีแท้
โอ้ยมาก็เมื่อยเนาะข้อยก็ ตึกตาสิได้บ่เวียง
<laughs> เออ
บืนผู้ก็แม่นเนาะเมื่อยแน่แล้วก็เฮาขับรถสิได้มันไกลบัดนี้
เอ อ บ่
โอ้ยยอมรับว่าเมื่อยขับรถไกลเมื่อยดิ ก็เลยว่า
ซ้ำกันบ่กับไปเชโปน
ไกลเด้ไกลกว่าเซโปน
ไกลกว่าไปเชโปนนี่
หนทางก็บ่จบแม็กข่อยแตกไง ข่อย
อ๋อ
มาแต่สวรรค์เนี่ยมาแต่จอดแม็กข่อย เอาขุมเด้ ขุมทางมันบ่งามปานใด แม็กแตกโอ้ยเนาะว่ะ
ไปเฮ็ดแม็กใหม่อีก
แม็กไปจอดแม็ก
เสียเท่าไหร่เพลงเติบ
โอ้แพงอยู่
ฮะกับเงินกับคำเนี่ยเนาะอุกใจแล้วเนาะ
มันยังเกิดคำบ่มีโอ้ยมาอยู่
ใจแล้วนั่นนะฉันก่อนสิว่าอยากไปหาจักหาลาบไว้ ตัดพื้นเขาเตาว่ะเมื่อยแล้ว
เจ้าจื้อบ่
ฮะ
มื้อใดเจ้าบ่ใช้เงินจักดิ
ใช่คุณมึง
<laughs>
<laughs> กับน้องเพื่อนน่ะตีนรถปิ้นน่ะแม่นเสียเงินเนาะนะว่าง่ายๆใช่
แม่ อันนี้จังหวะ
คือว่าปัจจัยหลักเลยแหละเงิน
เงินเนาะ
แม่
คันบ่เสียเงินแม่นบ่มาฮอดพี่เด้นี่ก็ดิ
บ่
แม่น ไปลงสวรรค์พู้นลงถามหาหลายร้านเขาบ่รับบ่ได้มันแตกใหญ่
เดี๋ยวเห็นอะไรบัดชื่อไหม
ไปร้านใหญ่เขา
โอ้
แตกเบื้องกลางเลยเด้น่ะบนมันบ่อยู่นำขอบเด้มันอยู่บนก้านแม็กโดดเด้ อ๋อว่า มันมีขุมหลายบัดนี้นะทางบ่งาม
สู้ๆไปเห็นไหม
แล้วจังว่า
อัน สิ้น คอยซื้อ500,000เนื้อได้น่ะ
ซื้อมา โอ้จัดไป
ซื้อ 500,000กับมังหุง20,000กับกระปุ้น30เป็น550,000
โอเคโอเคโดย
เพราะว่าย่านบ่พอกันกินนะเพิ่นใช้3โลชำเจ้าบอกรถ
พอกินอยู่ไหม พอกินอยู่แล้วว่า
พออยู่ ใช้3โลชำเจ้าบอกรถมันน้อย
<laughs> ถึงไม่ใช่ดิ
แล้วแม่นแล้วเอาสิ้น4โลอัน4โลปลายหน่อยๆแต่ทางเครื่องในมันน่ะ
ได้ เดี๋ยวสิเอาเงินให้บ่าวเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาแล้วเมื่อเช้านี่บอกผู้ช่วยจักของไผแล้วผู้ช่วยเอ้ยว่าบ่จิตสั่งว่ะ ว่าก็บ่จักว่าผู้ใหญ่ทางใดว่ะ
เอออยู่กับผู้ใหญ่เพิ่น แนะนำมาว่าซั่นเห็นอันน่ะเฮือนผู้ช่วย ยกขึ้นอยากให้อันน่ะทางทีมงานได้กินลาบบ่ได้ก็เป็นลาบเห็นลาบอยู่บ่
เห็นลาบเห็นลาบ
โอ้โชคลาภว่าซั่น
เห็นลาบเลย
โชคลาภ
เห็นลาบเลยแรงจึงครึ่ง
ได้กี่ครึ่ง
<laughs> ขั่วก็มีขั่วก็มี
เออ ได้
ยังอยู่กับปุ่นนะคำว่าเจ้าอยากกินตำหุ่งหิ่งสั่งให้เพิ่นท่านได้ตำแล้วฮะ
ได้พุ่นน่ะเบิ่งแหละจะว่า
สถานการณ์ก่อน
เบิ่งสถานการณ์
เลย
จะว่าผู้ใดโอ้ถือว่าเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ใช่
เฮือนเพิ่นนี่ มีงบหยัง
จังว่านะเบิดงบไปได้แล้วแต่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นนะ แม่
อ๋อ
ถ้าใจก็ห่วยอย่าก่อแอวมายังไว้แหละ ก่อแอวเทคานไว้นะให้เพิ่นจ้างดินเอาดินเอาหยังเข้าใครอยู่เด้คำนั้นก็พังเบิ่งพังไปเรื่อยๆว่าผู้ใหญ่เพิ่นสินั่นแบบใดเพราะว่าปูนน่ะยังเหลืออยู่6ศอก
เราบ่ได้ คั
ปูน
นฝนตกมานี่ดินมันยุบนี่มันจะเอียงเด้คันว่าบ่มีคาน
แม่นๆ
เคยเห็นอยู่เฮือนเสาดำดอกเอียง
แบบเพิ่นตั้งไว้เหิงเนาะ
ตั้งไว้ซื่อเด้
ตั้งไว้แต่บ่ได้ใช้คานจองเนาะ
แม่น
อ๋อ
จักหน่อยก็ตัวอย่างเสียคานดินนั่นดอก
นะเดี๋ยวฟังเบิ่งน้องเรือผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมาก็จะคุยแนะนำเพิ่นนำคำว่าทางเจ้ามีก็แนะนำเพิ่นนำทางเจ้าเพิ่นอยากช่วยกันนะแม่น
แม่นเท่านั้นแหละเนาะ ยังหลาย
แม่นยังหลายอย่างเฮ็ดเฮือนแต่ละหลังเพื่อสิแล้ว บ่แม่นของง่าย
เออได้จ้ะผู้ได้จ้ะเนาะมีแต่เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ผู้ได้เดี๋ยวค่อยจบคลิปก่อนเนาะ
เลยเลย
โอเคพี่น้องเอ้ย
เลยสบายดี
สบายดีสบายดีเนาะ
เลย นะลองเลยเนาะ
FC เดี๋ยวสิได้เอาอันนั้นไปทาง บ่เวียงเพิ่นก่อนในเรื่อง คลิปเนาะ
ได้ปะ
เพิ่นสิมาบ่ทัน
เดี๋ยวกันเอาหนึ่ง
คือเว้าแหละลงไปสวรรค์เมื่อวานนี้ พูดแล้วเนาะว่าสิมายกมายอใส่กันแต่ว่าบ่ได้ยอแล้วเนาะ เฮ็ดทางอื่นซั่นโอเค
เอาแม่มาเลย แล้วเพิ่นกวาดลืมใช่กันนะอ๋อ เออ มันตรงนี้ด้วย
ให้นะลุงไม้
เอานั่นเด้อจังหน่อยรถเพิ่นออกได้ครับเอาไปไว้ทางใต้ จังหน่อยรถเพิ่นออกเมื่อเด้อ มือใหม่เพิ่นน่ะ
เรื่องราวคืออะไรก็
เก็บไปไว้ให้อ้ายนี่ก็ชอบนะเก็บไปไว้ทางดุมผู้จังหน่อยอ้ายสิให้อันบ่จิตถิ่มใช้รถบ่จิตเดี๋ยวสิลงไปหาเอาทางของผู้ช่วยเพิ่นน่ะ
มีบ่
แม่น
ชอบบ่
อ้ายสิเปลี่ยนวิธีเฮ็ดใหม่แต่อ้าย บ่มีค่าน้ำมันเด้
โอ้ยากเลยเด้เนี่ยปูนนี่นะกระสอบปูนนี่
<laughs> ຊິໄປຫາເຜົາຖ່ານແລ້ວບັດນີ້ ເບິດເງິນແຫຼະ. ຮະ?
ຊວນແດ່.
ທຳທຸລະກິດມືດກ່ອນບັດ ທຳທຸລະກິດແຈ້ງນີ້ເມື່ອຍແຫຼະ. ແມ່ນ ເມື່ອຍຈົນເບິດນ້ຳມັນ.
ກິດມືດບັດນີ້ເນາະ.
ປ່ຽນມາເຮັດທຸລະກິດມືດກ່ອນ.
ຊວນນຳເດີເນາະ.
ຖ້າໄມ້ດຳບໍ?
ຖ້າໄມ້ດຳກ່ອນ.
ເປັນຫຍັງເນາະ ຄືເພື່ອຊື່ນະ.
ຮະ?
ນ້ຳນີ້ແລ້ວຫວາ.
ບໍ່ ມື້ເຊົ້ານີ້ຈັກລຸງຊໍຄອບບໍ່ຄອບ ບັດນີ້ມັນຍໍ ຖືກໄປສົບກັບຍໍເຮືອນຜູ້ຊ່ວຍ ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄປພຸ້ນເລີຍມື້ເຊົ້ານີ້ ຕອນເພິ່ນເລີ່ມລົງມືທຳອິດຫັ້ນນະ ມີແຕ່ລຸງລາວງຸມງວຍງຸມງວຍຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ລົດມາກໍລາວກໍມາເລີຍ.
ຮະ?
ລົດເພິ່ນມາລາວກໍຍ່າງມາເລີຍ.
ລຸງແກ້ວນະ?
ແມ່ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍມາຂ້ອຍກໍອັນ
ລາວລືມຂອບເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຂອບກັນນະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ນະ ວ່າຂອງເຮືອນ ມື້ເຮືອນຜູ້ຊ່ວຍ ບັດເຮົາພາກັນເຮັດຈັບດີເນາະຜູ້ຊ່ວຍເນາະ. ມື້ນີ້ມັນບັດມີອັນ ຮະ? ຮະ?
ເຂົາເຈົ້າວັດຈັບນ້ຳຊີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່ແບບນີ້?
ເຮັດອັນນັ້ນໄປມີຢູ່ຫັ້ນ ຈັ່ງວ່າໄປເຮັດຢູ່ຫັ້ນນະ ມື້ນັ້ນນະ ມື້ກ່ອນພຸ້ນ ເພິ່ນເຮັດແຕ່ມື້ກ່ອນພຸ້ນເນາະ ນ້ອງຈ້ອຍ. ເຮັດແຕ່ລຸ້ນເພິ່ນມາເຈາະຂອງຜູ້ຊ່ວຍພຸ້ນ ເພິ່ນວ່າໄປເຈາະຢູ່ຫັ້ນ ຕອນມາເຈາະຂອງຜູ້ຊ່ວຍນະ ກໍເລີຍເອົາຫວ່າງນັ້ນບາດນີ້.
ຜູ້ຊ່ວຍກໍເຮັດຂ້າງໃນແມ່ນບໍ່?
ເຮັດແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່ນີ້?
ບໍ່. ບັດນີ້ແຫຼະ ຄຸຍກັບເພິ່ນໄວ້ແລ້ວວ່າຊິເອົາທາງນັ້ນ ຕັ້ງແຕ່ມື້ເພິ່ນເຮັດຂອງຜູ້ຊ່ວຍພຸ້ນແຫຼະ.
ເບິ່ງເຖາະເດີ ດຽວ
ມີແຕ່ວ່າຄຳເພິ່ນມາລຳອີກມື້ອື່ນກໍຈັ່ງໃຫ້ອັນລຸງແກ້ວຄອບໃໝ່ເດີ. ມື້ອື່ນກໍເພິ່ນມາລຳນະ ບອກເພິ່ນໃໝ່.
ຄອບໃໝ່ບໍ່?
ແມ່ນ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ມັນຍັງບໍ່ແລ້ວເດ້ ຄອບໃໝ່. <laughs> ບໍ່ໄດ້ຄອບດອກເບິ່ງນີ້.
ລາວບໍ່ຈັບຊ່ວຍຈັກຂັນ ລາວລືມນະ.
ເພາະມັນຖືກປະສົບກັບມັນເຮັດຫ້ອງຍໍເຮືອນຜູ້ຊ່ວຍນີ້.
ບໍ່ໄດ້ອອກເລີຍນັ້ນນະ.
ບໍ່ອອກ
ສົ່ງເຈົ້ານະ.
ສັ່ງມາແມ່ລູກ ໃສ່ບ່ອນໃດ
ໃສ່ນີ້ໄດ້ນີ້ ກວດໆ ໃສ່ໝ່ອງນີ້ເລີຍນີ້.
ກວດໃສ່ບ່ອນມັນງາມຫັ້ນ.
ແມ່ນໆ.
ກວດໃສ່ບ່ອນມັນຂີ້ຮ້າຍ.
ໃຫ້ໄປຕຸ້ຍໆ ກວດໄປ ກວດໄປ ບໍ່ຊົງທາງນີ້ ກວດໄປ ກວດໄປໂລດ ກວດໄປໃສ່ກັນ ກວດໄປໃສ່ທາງຜູ້ ທາງພຸ້ນ ທາງນະ ມັນຈະໄປໂກນໄດ້ທາງນະ ທາງຕໍ່ກຳແພງພຸ້ນ.
ເອົາມັນງາມຈ້ະ.
ມັນແຕກ ຂ້າງຫຼັງກັນ.
ເອົານັ້ນລະລູກ.
ฮ้อนก็ฮ้อนนะดิ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็พบพ้อคลิปต่อไป เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งค่อยว่ากันใหม่ในเรื่องเจาะน้ำเจาะหยังเนาะพี่น้องเนาะ พอดีรถเพิ่นเพพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ